สามเหลี่ยมรูปหนึ่งถูกแบ่งออกด้วยเส้นขนานแปดเส้น แต่ละช่องมีความสูงเท่ากัน โดยให้เป็นสีน้ำเงินสลับกับสีแดงลงมาเรื่อยๆ พื้นที่ของช่องสีน้ำเงินมีค่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วพื้นที่ของช่องสีแดงมีค่าเท่าไหร่ จากเรื่องสามเหลี่ยมคล้าย ความยาวด้านที่สมนายกันจะมีอัตราส่วนเท่ากัน ถ้าเรามีสามเหลี่ยมสองรูปที่มีด้านที่สมนายกันคือ b และ bx พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ สอง หารด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสอง หรือ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ x กำลังสอง สามเหลี่ยม เอ หนึ่ง มีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ b คูณ h ซึ่งก็จะเท่ากับ bh ส่วนสอง สามเหลี่ยม เอ สอง มีความยาวฐานมากกว่า เอ หนึ่ง คือ x เท่า และมีความสูงมากกว่า เอ หนึ่ง x เท่า จะมีพื้นที่เท่ากับ bh คูณ x กำลังสองส่วนสอง จะจัดรูปได้เป็น bh ส่วนสองคูณ x กำลังสอง bh ก็คือ เอ หนึ่ง เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ สอง จะเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ x กำลังสอง ให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านบนสุดมีพื้นที่ A รูปสีแดงมีพื้นที่เท่ากับรูปสามเหลี่ยมที่มีความสูงคือ สอง เอช ลบด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยม A พื้นที่ของสามเหลี่ยมที่มีความสูง สอง เอช ก็คือ A คูณ สองกำลังสอง เท่ากับ สี่ เอ ลบด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยม A เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสีแดงจะมีค่าเท่ากับ สาม เอ ต่อไปเราจะหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน ซึ่งก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่มีความสูง สาม เอช ลบด้วยสามเหลี่ยมที่มีความสูง สอง เอช ก็คือ เก้า เอ ลบ สี่ เอ จะเท่ากับ ห้า เอ สี่เหลี่ยมสีแดงก็จะมีพื้นที่เท่ากับสามเหลี่ยมที่มีความสูง สี่ เอช ลบด้วยสามเหลี่ยมที่มีความสูง สาม เอช จะเท่ากับ สี่กำลังสองลบสามกำลังสอง เอ เท่ากับ เจ็ด เอ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินอันต่อไปก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า เอ และต่อไปก็จะมีค่า สิบเอ็ด เอ สิบสาม เอ สิบห้า เอ สิบเจ็ด เอ พื้นที่รวมของสีน้ำเงินทั้งหมดมีค่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเท่ากับ A บวก ห้า เอ บวก เก้า เอ บวก สิบสาม เอ บวก สิบเจ็ด เอ เท่ากับ สี่สิบห้า เอ เพราะฉะนั้น A จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หารด้วย สี่สิบห้า ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบเก้า ส่วนเก้า พื้นที่ของสีแดงทั้งหมดก็คือ สาม เอ บวก เจ็ด เอ บวก สิบเอ็ด เอ บวก สิบห้า เอ เท่ากับ สามสิบหก เอ A มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า ส่วนเก้า เพราะฉะนั้น สามสิบหก เอ เท่ากับ สามสิบหก คูณ ยี่สิบเก้า ส่วนเก้า ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ หนึ่งร้อยสิบหก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ